กากอีกแล้ว
อ๊บ อัดแล้วนะฮะอัดแล้วนะฮะใครโปรเดี๋ยวโดนนะอัดแล้ว <laughs> เฮ้ยไป กลัวเหี้ยอะไรกลัวเหี้ยอะไร นี่กลัวเหี้ยอะไร
กากเนี่ย
โอ้แทนเอแทนเอฮะแทนเอ
ระวังกันแล้ว
บวกเลยฮะบวกเลยฮะโอ้โหโอ้โห โปรอะไรฮะ อู้อู้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้แตกฮะคนไหนโปรฮะอยากรู้อะ คนนี้เหรอฮะ
มันมีพวกบอบมามันมีพวกบอบ
คนนี้เหรอฮะ โอ้ย โปร
หาได้บักเหี่ยวไม่ได้อยู่
โปรตรงไหนวะ
บักโปมันยืนอยู่ซื่อแล้ว
อัดแล้วไม่แหลกฮะ จัดเลยฮะ
มันเศร้าต้องใส่เวลาเมดแล้วบักโป
ตัวไหนตัวไหน
ยืนอยู่ซื่อ
ตัวไหน
ที่จะฐาน
โอ้โอ้โอ้ยิ่งเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย หรือจะไฟฮะหรือจะไฟฮะ หรือจะไฟฮะ
เออพวกบอบ
โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 หรือจะไฟฮะ ไหนวะ
ยังเจอพวกบอมปิ่นเลยวะ
ความแหลกโอ้รู้ตัวนี้ฮะ
เป็นไงอีละอีละอีโซเดียละ
อ๋อตัวนี้ฮะเดี๋ยวโดนฮะเดี๋ยวโดน <laughs> เดี๋ยวโดนนะ <laughs>
เอองงงงง มันยิงอยู่ใส่ไปแล้ว
ไหนวะ
เออแต่ใคร
โอ้ว่าไงพี่บ้านโอ้
เออกิดกระเดา เออเมืองวันเมืองวัน
คุยฮะไม่ได้ว่าไงฮะว่าคุยฮะ
เออพวกบอกมาแล้วมัน
ว่าคุยฮะ
เออ เจอคิด เลยวะ
<laughs> โอตายครับโอแตก โอ้โอ้โอ้
โอ้ยโปเปล่าเนี่ยโปเปล่าเนี่ยว่าสันเนี่ยขนาดอีนี่ยืนอยู่ปีซื้อมันยังยิ่งพกบอมใส่โปว่าสัน
<laughs> โอ้ไม่เห็นเอาตาย
เรียกขี่มาเกเลยเว้ย
น่าจะใช่ครับโอ้ เดี๋ยวดู เดี๋ยวรู้เลยอ่ะ ไปไปไป
ใช่ป่ะ
ไปไปตายฮะ
มันเป็นตอนเวลามันเหรอวะหัน
เออ
มันกินโอฟี่ไม่ต้องสองเทีย
เอ้ย อือ อ๊บ ออกมาฮะออกมาแล้ว
บ่มีวะ
โอ้ยิงเหี้ยอะไรฮะไอหนึ่งอะ
เดี๋ยวบางทีพ่อตายมันโดนเด้อ
โอ้ยโปอยู่ไหนมาอยากเจออะ โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ที่ห้องวะ
ห้องไหนฮะห้องไหนฮะ
ห้องเอ
จัดเลยฮะผมไม่ไปฮะ <laughs> อุ้ย โอ้ยอะไรอะสาเลยอะเออนั่นแหละไอตัวหนึ่งอะ
แม่งกับเพชรหนึ่งนะแม่งเพชรหนึ่งเพชรทองไอเนาะ
โอ้
ไอ้วี่เนาะ ไอ้ฮอดยศสองขีดเลยเพชรทอง
เจอหรือเปล่าเจอหรือเปล่า
ถูกต้อง
เอื้อ
วางนี่ไอ้เจ้า
เอื้อ ไหนวะวางดีวางดีหรือว่าใครวะ
มึงมีสองขีดเลย มึงไอ้หัวยังเพชรทองเลยยังบอกสองวีหนึ่งขีด มันบีสองวีหนึ่งแค่นึง
โอ้โห วางแล้วฮะ
บีบีบีไอ้เจ้า
โอ้บีฮะบีฮะมีคนส่งซิกมาแล้วฮะ
เราอยู่มันอยู่บีมันอยู่บีสวย
โอ้ตายเบย
ตายแล้ว มันตายแล้ว ตายแล้ว
โอ้
มีแช่ง
ผม8 8-1ฮะมาไงวะเนี่ย เชื่อ บึ้ม
เอา
โอ้ตายเคทูฮะโอ้โห
ตายเก้โน่ ยิ่งก็อยู่ตายแล้ว
มีไหม โอ้ยังไม่ชัดอะไม่ยิงอะยังไม่ชัดไม่ยิงอะ โอ้โห ตัวถัดไปฮะ วิ่งมาเข้าซองอะ โอ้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 
มันอ้วนเอาแม่อ้วนขึ้น
โอ้โหน้องอะไรเนี่ย ไม่เห็นนะยิงไปก่อน
ว่าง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  จะได้แม่
ทีมตูอยู่ไหนฮะทีมตูตายหมดแล้ว โอ้โหเอฮะไม่ไปแน่นอนนะ <laughs> ไปบีนะฮะ
ทางซ้าย
เอาเอ้ยไอ้บักนึง <laughs> กูอันไปบี
ปืนก็บ่มีว่ะดิ้
โอ ย เล่าน้องวัว
เดี๋ยวถือบ่ได้เดี๋ยวโอ้
<laughs> เลยเลือกหยาได้ยังวะ
เดี๋ยวถือบ่ได้
เล่าน้องวัวไอ้หมาย จะจบแล้ว
เรื่องขอเสนาบักหัวเทียน
เอ้ยขอเลย ความแหลกกำลังมาเยือนนะรีบๆมา
กระตุกแล้วมึง
โอ้โห โดนนะโดนนะหัวเลยฮะ หัวที่อะไรกูว่าแล้วจะแหลกฮะกูว่าแล้ว
อ๋อ กูยิงถือหัว
โอ้ความแหลกมาแล้วฮะหัวห้องหลุดแล้วนะฮะ
มาแล้วนะมาแล้วให้
ยิงฮะยิงได้เท่าไหร่ยิงไปเลยฮะเจอที่ไหนยิงไปเลยฮะ
โปนะวันที่โป
โอเคหัวออกไปแล้ว ทำไมมันยังเป็นอยู่วะ โอ้ โอ้เยอะเลยอะบูมเดียวอะเหลือโป
กูว่าตาย
อะ อยู่ไหนวะ <laughs> เอ้ยโดนผมมองเอามีดเอาข้างหลังมา
อ๋อ
โอ้ย
ใช่ว่ะ
ข้างหลังคุณนะฮะ
เอ้ยกูบ่เห็นว่ะ
<laughs> วางฮะวางเลยฮะ อู้ ยิงอยู่ไหนวะ
Bomb has been planted.
โอ้ชนะที่
Chain killer.
หนึ่งฮะจีใต้สอง
Red team win.
<laughs> จบเกมอะ